ชมเอ่ยชมงาม อารามแท้แลตะลึง ไม่มีใครตะลึงหรอกนะคะ ตัวของป้าเปิ้ลเองตะลึงตัวเองค่ะ วันนี้พยายามสวยเพื่อที่จะมาออกงานกับวงดนตรีอังกะลุงรวงข้าวเป็นวันแรกครั้งแรกของชีวิตเลยนะคะ ที่ได้เข้าวงอย่างเป็นมาตรฐานเป็นกิจจลักษณะ ซึ่งเราต้องเล่นรวมกับครูบาอาจารย์ที่ท่านมีความชำนาญมากๆมาแล้วทุกท่านนะคะ ล้วนแต่คนมีดีกรีทั้งนั้นเลย วันนี้วันแรกนะคะ วันเสาร์ที่ 7 พฤษภาคม 2565 มาเล่นที่วัดหนองรีค่ะ อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ถ้ายังไงเหล่า FC 20 กว่าคนของเปิ้ลเนี่ย ก็เอาใจช่วยป้าเปิ้ลบ้างนะคะ ขอให้ป้าเปิ้ลไปรอดนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ